ทำ <laughs> นาริตะแกล้งคุณลุงเมืองค่ะเมืองหนาลุงเมืองหนาลุง ลุง <laughs> เอาตัวเตียงพอนาริตะ นาริตะแกล้งลุง นาริตะทำอะไรคุณลุงไปดูสิไปดูหน้าคุณลุงสิ ไหน นาริตะทำอะไร นาริตะล้างจานเปียงให้ลุง นาริตะทำอะไรคุณลุงยกมือขึ้นค่ะ มือ
แป้งบ่ลูกแป้งบ่
มันหัวใจหัวใจไร นาริตะทำอะไรคุณลุง ตายแล้ว คุณลุงหันหน้าหนีแล้วค่ะ เบิ้งนะคะแปลงปองเนี่ย
ลูกหน้าเขา
ใจลุงหันหน้าคุณลุง รับดีร้ายร้านกวนเอา
ได้ ได้ มึงก็เอาคนนั้น
ตัวแตกความได้กวนหมดอ่ะ
โอ้ย เบอร์เลยไป โอ้ย เดี๋ยวก่อน มึงก็เอาคนไปไปไปดู มึงก็เอาคน นะ
มันว่าจะแล้วนะ พ่อลูกพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว
นะ น้องลูกเขาอะไรบ้าง
ตายแล้วลูก
ป้าเจ้าของน้ำนี้ มันตามขนาดนั้น เนี่ย
เห็ดใส่ป่าเนี่ยเบิดเพียงฟองหนึ่ง ได้คุณลุงคุณดูคุณลุงเห็ดใส่ป่าได้ตาเบิ้ง เบิ้งลุง ลุงนอนแล้วอ่ะลูกค้อมหัวแล้วอ่ะให้จากในบ้านเนาะ ลูกค้อมหัวแล้วให้ในบ้านเนี่ย พอแล้ว ลุงนอนแล้ว เรียกที่ลุง เตือน มา เล่น กับ หนู ก่อน จ้า หนู ยัง
จะ หยัง ยังลูกยัง
เปิดเปลี่ยนปองหนึ่งอ่ะ
หน่อย ว้าว
เข้าปากลูกมาแล้ว อย่าเห็ดใส่ป้า บอยอย่าใส่ป้า
เอาใส่มาเลยเอาใส่เขาเลย
ว่าอย่าเล่นแป้ง เอาไปหาลุงไปหาลุงไปหาลุงไป เห็ดใส่อย่าไปเห็ดใส่ป้าเห็ดใส่ลุงพุ่นอย่าเห็ดใส่ป้า ไม่ มาเล่นแป้งอย่างเต็มเพื่อนอยู่
พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บลุงเก็บลุง
พอลูกพ่อเบบีเบบีเอาไปเสด็จมือไหมเนี่ยไปสถานนะลูกเด้อ พอแล้วพอแล้วเอาไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
นาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหน อยู่นี่ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาหาป้าก่อนค่ะเร็วๆนาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า โอ้ย นอนกันเนอะคนบอกอยากเล่นคนเดียวจะหลด เล่นคนเดียวค่ะหลับหมดแล้วค่ะคุณลุงก็หลับแล้วค่ะ
อืมที่เราไม่ใช่ขอหนึ่งเลย
นอนที่จ่าโลดลูกคนบ่อยากล่วงเล่นผู้เดียวโลด นอนกันเด้อ เอาอิหยังมาดิ
เป็นเจ้าของว่ะ เออ ปิดไว้ป้าปิดไว้ป้า พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอารถเอาเรียนรถเรียนรถบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา
นอนนอน ง่วงนอนก็นอน
ซื้อเอาลูกซื้อเอา มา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 
สิมาเล่นแป้งเฮ็ดหยัง
มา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 
ดึงสิได้พักลุงซะแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไว้เอาไว้บันไว้ไว้เอาไว้ลูกไว้ ไว้เด้อไว้เด้อ ไว้เด้อ ไว้เด้อไว้เด้อ
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งความมึนของคน คนบ่อยากนอน อยากนอนแต่ว่าอดเอา โอนหมู่บ้านบ่ให้ป้ากับลุงนอนบ้าน
อืม เฮ้ยเบิ่ละลูกเบิ่ละเบิ่ละ มาไว้มาให้ลุงไว้มา มาลุงไว้มาลุงไว้ลุงไว้มันเบิ่ละ
อยากนอนน่ะ
กินมัมลูกกินมัมเร็ว กินมัมเนาะมามาลุงไว้มาลุงไว้เออเออเก่ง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 
ปรบมือคะ
กินมัมลูกกินมัม่เร็วกินมัมเร็ว กินมัมกินมัมเร็ว
เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้า
กินมัม
เดี๋ยวเอาน้องนอนก่อนบัดง่วงเงี้ยแล้ว
สุจ้าแล้วลูกเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนาริตา
สุจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะ